ข่าวดีคณะรัฐมนตรีเขาได้เห็นชอบต่ออายุในการลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมทั้งขยายระยะเวลาการใช้บังคับ อัตราภาษีสำหรับสินค้ารถยนต์ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงตามที่กระทรวงการคลังเสนอจำนวนสองฉบับด้วยกัน หนึ่งก็คือร่างประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบตแบบแบตเตอรี่นะครับแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปที่นำเข้ามาทั้งคัน เป็นการขยายระยะเวลาลดอัตราอากรหรือยกเว้นอากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปเฉพาะรุ่นที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน สอง ล้านบาทที่นำเข้าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ผู้นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าดังกล่าวจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่กรมสรรพสามิตกำหนด สอง เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต เป็นสินค้ารถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน สิบ คนแบบประหยัดพลังงานมาตรฐานสากลรุ่นที่หนึ่ง เป็นการขยายระยะเวลาการใช้บังคับอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับสินค้ารถยนต์หรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน สิบ คน ประเภทที่ ศูนย์หก จุดศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์หกจุดศูนย์สอง แบบประหยัดพลังงานมาตรฐานสากลรุ่นที่หนึ่ง ในอัตราร้อยละสิบสี่ ออกไปอีกสองปี ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไป สำหรับการออกมาตรการดังกล่าวนั้นสืบเนื่องมาจาก มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกหก เขาได้อนุมัติมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่สอง หรือ อี วี สามจุดห้า ในช่วงเวลา สี่ ปี ก็คือปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยตั้งเป้าว่าจะส่งผลให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และผลักดันให้ไทยนั้นก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตชั้นนำของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคต่อไปนะครับ